รหัสอะไรนะ
รหัส
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองดอกจันค่ะ
โอเค
นั่นแหละ
กางเกงคอตตอนชายเบอร์สอง
ตัวนี้กระสอบพันเก้าลูกค้าร้อยตัวเหมือนกันใช่ไหมใช่ร้อยตัวตกตัวสิบเก้าบาทกางเกงคอตตอนชาย
ใช่ค่ะ อันนี้เบอร์สามหรือเบอร์สองนะกี่ดอกจันเบอร์สาม
เบอร์สาม
สองดอกจันค่ะ
พันเก้าถูกมาก
โอเค พันเก้ามาต่อขายงานต่อลูกค้า เวลาสนุกจบลงแล้วแต่ว่าใครจะอยากอยู่ลุ้นไว้อีกก็ได้นะ
แต่ของสวยยังมีอยู่
ใช่ แนะนำเลยเมื่อไหร่ที่มีไลฟ์นะลูกค้ากดติดตามไว้เลย sabuyorder มีแจก
นี่ หมีเหลืองของเรา
มาค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองดอกจันค่ะ men cotton pants นะ
ค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่ง
กางเกงคอตตอนชายหนึ่งพันเก้าร้อยบาทจำนวนหนึ่งร้อยตัว มา
พันเก้า
รีวิวเลย โอ้โห
ช่วยหน่อย
นี่เบอร์สามเลยนะลูกค้าดูดิโคตรจะใหม่
ขายส่งขายได้อยู่ไหมงานนี้
ตัวสิบเก้าบาทลูกค้าใครรับก็สอบรีวิวพันเก้าเราจะไม่ได้ลดแล้วใช่ไหม
อ่ะขายเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะพันเก้าจะไม่ได้ลดแล้ว
ไม่ได้อันนี้ลด อันนี้ต้องลด
บีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองดอกจันนะครับเป็นกางเกงคอตตอนชายครับ
ลูกนี้ลดห้าร้อยลูกค้าลูกรีวิวนะลูกใหม่พันเก้า ซี เอฟ หลังบ้านได้เลยแต่ถ้าลูกรีวิวเอาไปพันสี่
โอ้โหแรง
ตกตัว
ใคร
มาก
สิบสี่บาท
รับลูกรีวิวเอาไปพันสี่นะครับมีส่วนลดห้าร้อยบาทนะครับลูกค้านะ
เร็วใครพิมพ์มาคนแรกเอาไปเลย พันสี่ได้ทั้งกระสอบร้อยตัว
ที่ระลึกความดีพี่ที่ระลึกรับรีวิว
ว้
ค่
ครับ
าวไวมาก
ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวดูงานนะพี่
พันสี่มันออกไวแบบนี้มาก
ด้านหนึ่งมาเรียบร้อยฮะไวสุดยอดเลยฮะ
ไวมาก
แล้วรีวิว
ว้ายพี่พี่อ่อนละอ่อนละมุน
ไวมาก
พี่ออนละม
ไม่ทัน
พี่ออนละมนไม่ทันนะครับ
ลูกใหม่พันเก้าพี่
พี่อ่อนละมุนรอดูอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดไลฟ์เลย พี่มีลูกใหม่นะ
ลูกใหม่ยังมีนะครับลูกค้า
พันเก้าถูกมาก
มันเป็นหูฟัง
งานมันไม่ได้แบบว่าตำหนิหรือเก่าขนาดนั้นนะลูกค้าเบอร์สามก็ถือว่าสวยอยู่นะ
มา ใช่ งานค่อนข้างโอเคเลยลูกค้าแล้วเขาก็มีแบบว่าบางตัวเขามีแบบว่าแต่งทรงแบบทรงลุงที่เขากำลังฮิตกันด้วยนะ
แบรนด์มันก็มีแล้วเนี่ย
ใช่
ตัวนี้ก็แบรนด์นะเนี่ย
งานแบบว่าแต่งทรงสวยนะคะพี่อ่อนละมุนถ้าอยากได้ลูกใหม่ได้นะพันเก้าเองถูกมากพันเก้าเองถูกมากลูกค้าขาลูกใหม่ก็ยังว่างอยู่นะ
อันนี้เป็นไซส์ปกตินะคะลูกค้า
ใช่เป็นงานไซส์ปกติ
ตัวนี้จะไม่ได้ไซส์ไม่ใช่ oversize ตัวนี้ไซส์ปกติ
พี่อ่อนละมุนยังมีความหวังบอกว่ารอเบอร์สองก็ได้ค่ะ <laughs> ได้เลยรอได้เลย
<laughs>
งานงานทรงสวยลูกค้าขาแล้วก็ไซส์ค่อนข้างโอเคอันนี้เป็นเบอร์สามนะลูกค้าดูได้เลยอันนี้ให้ดูเลยว่า
นี่ ลูกค้ามาดูงานเบอร์สามก่อน
ใช่เบอร์สามงานก็สภาพยังกริบอยู่นะลูกค้างานสภาพยังกริบอยู่นะคะแล้วก็แบรนด์ก็ยังมีออกให้เหมือนเดิมไม่ใช่ว่าเบอร์สามจะไม่มีแบรนด์นะลูกค้า
จะบอกว่า งานเคลมลูกค้ามันก็มีนะแบบว่าลูกค้าเปิดไปบางทีกระสอบเนี้ยสเปคมาแบบว่าไม่ไม่เหมือนชื่อรายการหรือว่าคาดเคลื่อนจากเดิมแต่ว่าตั้งแต่ที่ลงป้ายหมีมายังไม่มีเคลมเลยปะ
ใช่ยังไม่มีค่ะ
ใช่ป้ายหมีไม่มีเคลมเลย
ป้ายหมียังไม่เคยมีเคลมลูกค้ายังไม่เคยเคลมงาน
จากที่ลูกค้าซื้อไปความพึงพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยทรงคาโก้
ยังไม่มีเคลมหรือว่าแบบว่ามานะว่าเออมันไม่สวยหรืออะไร
มีติด ลูกค้าบอกว่าขอเปิด เอฟ เจ หน่อยครับ
เอฟ เจ น่าจะวันนี้วันที่เท่าไหร่ละวันวันพฤหัสวันศุกร์
วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วพฤหัส
พฤหัส เอฟ เจ เดี๋ยวน่าจะรันให้ประมาณอาทิตย์หน้าเลยพี่เพราะว่าตู้คิงตู้แพนด้าตู้หมีลงน่าจะรันพวกนี้ก่อนนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอแบบว่าตอนนี้ขอช่วงเนี้ยเหมือนที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าจะขอรันงานที่แบบว่าตู้ไหนลงจะไปรันงานนั้นให้ก่อนนะลูกค้าจะได้เห็นงานกันแบบทั่วถึงนะคะกางเกงผ้าคอตตอนเอวจ้ำขาจ้ำต้องเป็นงานรหัสอะไรคะอ่าถ้าเป็นงานแบบว่าขาจ้ำล้วนแพนด้าใช่ไหมบอส
แก๊ปค่ะ อ่าแพนด้า ใช่
มีแพนด้า
cotton cotton เอ้ยไม่ใช่ cotton อันนั้นมัน cotton jumpsuit เอ้ยไม่ใช่จ้ะ cotton sweater
ที่เราเปิดไหมอันนั้นเป็นสเวตเตอร์เนาะ
อ่านั้นมันเป็นสเวตเตอร์แต่ถ้าเป็น cotton แบบเนี้ยขาจ้ำล้วนไม่มี
จะยังไม่มีใช่ถ้าเป็น cotton ขาจ้ำล้วนจะยังไม่มีนะคะพี่แต่ว่าถ้าพี่อยากได้แบบเป็นพวกสเวตเตอร์มันจะมีป้ายแพนด้านะตัวนั้นเป็นขาจ้ำ
นี่ก็แก๊ปค่ะ เป็นกางเกงสเวตเตอร์
ซี เอฟ ในไลฟ์รถไหมแจ็คเก็ตหนังหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์สามพี่หนูไม่ได้เปิดตัวนั้น หนูไม่ได้เปิดนะตัวนี้ไม่ได้เปิดตัวนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ
ใช่ แจ็คเก็ตหนังของ เค ดับเบิลยู อี ขายดีแล้วพี่
ใช่ตัวนั้นขายดีเลยพี่หนู
แล้วก็ราคาไม่สูงด้วย รีค่ะ
ใช่ อันนี้หนูปล่อยให้เฉพาะตัวที่หนูเปิดไลฟ์นะงานลีค่ะ โอ้โห งานแบรนด์มีออกเบอร์สามก็ไม่ผิดหวังลูกค้าค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าเป็นงานเบอร์สามแล้วแบบว่าต้องทำใจเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าถามว่าตำหนิมันอาจจะมากกว่าปกตินิดนึงแต่ปกติคือมีติดตำหนิอยู่แค่นิดเดียว
โอ้สวยว่ะ มันจะไม่ใช่ตำหนิแบบ ไม่ใช่ตำหนิใหญ่อะลูกค้าไม่ใช่ตำหนิขาเสียแต่แค่ว่ามันจะเฟดกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ใช่ ใช่สีเฟด สีมันจะเฟดลงมาเฉยๆลูกค้าค่ะถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะได้งานต้นทุนต่ำราคาถูกแบบนี้ไปทำกำไรลูกค้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นน่าขายเอาลงตลาดได้ เบอร์สามก็สวย
เบอร์สามก็สวยใช่ใช่แล้วและต่างกันด้วยราคา
ใช่ค่ะพี่ ใช่ราคาค่าส่งถ้าเป็นงานลูกเล็กอะลูกค้าถ้าหนูจำไม่ผิดนะ
นี่ เบอร์สามก็มีด็อกเกอร์นะลูกค้า
เนี่ยด็อกเกอร์ก็ออกถ้าหนูจำไม่ผิดนะค่าส่งสี่สิบห้ากิโลภาคกลางจะอยู่สองร้อยห้าบาทเหนืออีสานประมาณสองร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะคะลูกค้าขา
มีลายสก๊อตมาด้วยหนึ่ง ตัวนี้สวยจัง
อุ้ยสวยอะเป็นงานลายด้วย
อยู่ในเบอร์สามเหรอนี่
เบอร์สามงานสภาพดี
แล้วดูใกล้ๆไม่
ราคาพันเก้าค่ะพี่พันเก้าเท่านั้น
หนึ่งร้อยตัวนะคะพี่
ใช่เป็นงานร้อยตัวพันเก้าเท่านั้นโอ้โหต้นทุนแบบ ลูกค้าเอ้ยต้นทุนคือถูกมากโพลิสเตอร์ค่ะ
พอเลสเตอร์ ค่ะ
พันเก้านะคะร้อยตัวเท่านั้นต้นทุนแค่สิบเก้าบาทลูกค้าขา ถ้าใครอยากได้นะลูกค้าตามไป ซี เอฟ กระสอบใหม่ได้นะตามไป ซี เอฟ หลังบ้านได้เลยทัก
ลูกค้าอยากดูงานอะไรอีกไหมพิมพ์มานะ
ทักสั่งลูกใหม่ ใครอยากดูงานไหนพิมพ์ได้เลยค่าส่งที่หนูแจ้งไปเมื่อกี้ค่ะพี่ถ้าเป็นภาคกลางสองร้อยห้าบาทนะคะโดยประมาณเหนืออีสานประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับงานสี่สิบห้ากิโลนะคะถ้าจะให้ชัวร์ทักหาแอดมินหลังบ้านอีกทีก็ได้เพราะว่า
แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปงานอะไรต่อนะ โอ้ตัวนี้สวย ตัว ออกคาโก้
ค่าส่งอ่ะมันมีหลาย rate หนูก็จำไม่หมดจำไม่ทั่วมีทั้งสี่สิบห้าโลร้อยโลเก้าสิบโลแปดสิบโล
ลูกค้ามีขนส่งแนะนำไหม ที่แบบไวและถูกอะไรเงี้ยลองแนะนำมาได้นะ
อ่ะบอสถามมาแล้วว่าใครมีขนส่งแนะนำไหม
ที่ลูกค้าใช้อยู่ประจำอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ
ที่ไวแล้วถูก ใครใช้ขนส่งไหนประจำที่ไวและถูกลูกค้าพิมพ์แนะนำมาได้นะบอสกำลังจะเก็บไว้พิจารณาหาขนส่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ
ลีค่ะ
เบอร์สองรอสักครู่ค่ะพี่อันนี้มีแบบว่าแต่งกระเป๋าข้างทรงคาโก้ติดมาด้วยนะมีติดกระเป๋าข้างมาด้วยนะลูกค้าเอาไปลุ้นได้เลยใครที่ ฟังไม่ทันลูกรีวิวได้พันสี่หรือพันเก้านะครับกำลังจะโอนพันสี่ค่ะพี่ถ้าลูกนี้นะพันสี่ค่ะ
พันสี่ค่ะลูกรีวิว
ที่ได้ไปในราคาพันสี่เลยค่ะ กระโปรงยีนยาวถ้าของอเมริกามันจะออกเป็นงานคะสั้นยาวแต่ว่าเมื่อเช้าที่เปิดอ่ะ
จะติดยาวเยอะ
ส่วนใหญ่อ่ะจะติดยาวเยอะเลยลูกค้าขาโอเนวี่ค่ะเมื่อเช้าจะติดยาวเยอะตัวนี้กระสอบนี้จะอยู่ที่พันเก้าค่ะพี่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะรหัส บี หนึ่งศูนย์หนึ่งสองดอกจันกางเกงคอตตอนเบอร์สามค่ะ
มาเร็วมาเร็วลูกค้าพันเก้าของพร้อมส่งนะคะ
ขนส่ง เอส ซี จี เร็วมากถูกด้วย
เอส ซี จี
เอส ซี จี อ่ะเดี๋ยวจะ list เอาไว้ลูกค้าขา
ได้ลูกค้า
จะ list เอาไว้มีใครอยากแนะนำขนส่งไหนอีกไหม
ลูกค้าเคยส่งแบบร้อยโลไหม เอส ซี จี เขารับร้อยโลไหมคะ
เอส ซี จี ร้อยโลเขารับไหม
บางขนส่งเขารับแค่สี่สิบห้าไง รีวายค่ะ
ใช่เพราะว่า ตอนนี้ที่มันยากเลยส่วนใหญ่เขาจะรับสี่สิบห้าโลเนาะอันนี้ของรีวายเพราะว่าของเราส่วนใหญ่จะร้อยโลเยอะมากภาคอีสานขนส่งคู่บุญค่ะราคาถูกด้วยโอเค
โอ้ยลูกค้าน่ารักมากเลย
ขอบคุณลูกค้าที่แนะนำนะ
บอกขนส่งกันมา ได้ลูกค้าเดี๋ยวเราเราก็จะขายได้มากขึ้นของถึงไวขึ้นเพราะว่าข่นส่งเรามีมากขึ้นนะแล้วลูกค้าก็จะได้แบบราคาที่ดีแล้วก็ความไวในการสั่งสินค้า
ใช ใช่ค่ะถ้าได้ขนส่งดีๆมานะคะทุกอย่างการบริการอะไรเพิ่มเติมความรวดเร็วความว่องไวมันก็จะมากขึ้น
เราก็ไม่ได้อยากแบบว่าอย่างบิสซิเนสอ่ะเขาเขารับของ
ใช่
รับรับของแล้วราคาก็ดีนะไม่ไม่แพงแต่ว่าเขาจะช้าหน่อย
ใช่เขาจะติดช้าบางขนส่ง
เราอยากได้ไวกว่านั้นเหมือนกันลูกค้าให้ลูกค้าได้ของไวๆนะ
อยากให้คือลูกค้ามีอันไหนเสนอสามารถเสนอมาได้เลยนะเพราะว่า
นี่ด็อกเตอร์
เราก็อยากจะให้แบบไม่อยากให้ลูกค้าต้องมานั่งรอว่าหลายวันแล้วไม่ได้ของเราอยากให้ลูกค้าสั่งไปจัดส่งปุ๊บแป๊บเดียวลูกค้าขายทำกำไรได้เลย
อ่า บางคนเขา แม่ค้าอย่างเงี้ยเขาต้องหมุนเนาะ
ใช่ค่ะ
ลงทุนกว่าเขาจะได้ขายได้คืนแล้วก็ต่อยอดอีก
ใช่ใช่ บางคนมีงานตามแบบต่างจังหวัดงานวงงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยจะไปขายอย่างเงี้ยอยากได้ทันขายเข้าใจได้ค่ะลูกค้าค่ะ
นี่ลูกค้าพันเก้า สวย
เอส ซี จี ลูกใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วแต่โกดังจะดีลค่ะอุ้ยขอบคุณมากลูกค้า
อุ้ยขอบคุณค่ะได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปดูมาให้
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะลองไว้ดูเลยนะอุ้ยสวยมากใส่ไม้แล้วดูสวยไม่เหมือนไม่เหมือนเบอร์สาม
นี่ ลูกค้าดูงานพันเก้า
พันเก้าลูกค้างานพันเก้านะได้งานสภาพแบบนี้เลยงานค่อนข้างโอเค
เอาเสื้อยืดสาวอวบมาต่อ
งานพันเก้าได้ประมาณนี้เลย
เดี๋ยวเบอร์สองเดี๋ยวหนูขอติดไว้ก่อนนะพอดีคอตตอนมันหลายลูกแล้วลูกค้า งงกับคอตตอนแล้ว
<laughs> คอตตอนคือแบบรัวมากเบอร์สองขอรอแป๊บนึงขอขั้นก่อนขอขั้นก่อนช่วงก่อนปีใหม่เคยให้คู่บุญไปรับที่ร้านให้เขาคิดค่าเข้ารับสองร้อย
เดี๋ยวค่าสาวอวบหน่อย